เอาที่เรานี่มีอะไรมั้ง
ไม่
เอาเหลืออยู่เท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ได้บอกผมเอา
ขึ้นมา
บอกผมเหลือเท่าไหร่
เหลือไม่เยอะอะ
เท่าไหร่เอาออกมาเอาออกมาในกางเกงในเอาออกมาเอาออกมา
อยู่ในปอไหน
เอาออกมา
เอาโทรศัพท์ตั้ง
โอเค
เหลือเท่าไหร่
เอาเดี๋ยววะ
เท่านี้ค่ะ
เท่าไหร่ เอาออกมา
ไหน
เอามาอีกนี่มีอีก
ไม่มี
มีอีกเอาออกมาไม่ต้องพฤติกรรมเนี้ยมีอีก
ไม่มีแล้ว
ที่หลบอยู่มีอีก
แล้วขึ้นไปทำไมเมื่อกี้ เอาอะไรไป
เอาออกมา ซ่อนอยู่ไหนเอาออกมา
ไม่มีแล้วค่ะไม่มี
เอาเร็ว เอาเปิด
มีเท่าไหร่
มี
เอาเดี๋ยวอันนี้เบื้องต้นนะเดี๋ยวนี้อันนี้สองถุงนะ
ค่ะ
นี่บัตรประชาชนเราเหรอ
พี่ดาวใจเย็นชื่อดาวใช่ไหมชื่ออะไร
นี่อะไรนี่
ชื่ออะไรเรา
ชื่อดาว
ชื่อดาว
ควัก
อ่ะโอเคเอา
ในนี้
ที่ซ่อนอยู่เอาออกมาให้หมด
ท้ายของอื่นบ้างแต่มันจะไปนู่นมา
มีแต่ตังค์
นี่ก็ยัง
อ่ะ
ซาดบอกมัน
มีตังค์
นี่ของใคร แล้วมีอะไรเลยแมทมีไหม
เอาออกมาให้หมดดิ
ไม่มีแล้ว
เอาออกมาให้หมดอย่าโกหก
ไม่โกหกค่ะไม่โกหก
มันก็ไม่เกี่ยวเข้าใจไหม
อยู่ไหนอีก
ตอนนี้
ไม่มีแล้วค่ะมีเท่านี้
ถึงใครจะเขา
ยามีไหมในนี้ยามีไหม
อยู่ที่ความ
ยามีไหม
เอาออกมาแอบตรงไหนเมื่อกี้มีอีก
ไม่มีค่ะไม่มี
เดี๋ยวนี่
เรารู้ว่ามียาอยู่ถูกไหม
นะ
ที่คนอื่น
ไม่ใช่นั่นเล่นอยู่ เมื่อกี้ผู้ชายไปไหน
แต่นี่ก็คือมันเป็นความครอบครอง
ผู้ชายเป็นอะไรกับเรา
นะ
ผู้ชายเมื่อกี้เสื้อแดงใคร
มันก็มีบัตรนี่เราก็อยู่ข้างในด้วยถูกไหมเป็นกระเป๋าของเรา
น้องเขา น้องเขา
นี่เรารับไหมว่าเป็นกระเป๋าของเรา
รถที่อยู่
เราอยู่นี่กี่คน
เขาว่าเขาคว้ากวายแต่
อยู่ที่เขาใช่ไหม
เราอยู่ในเป้าผู้หญิง
บัตรประชาชนเลยก็ยังนี่เป็นเป้าของเรา
ค่ะแต่ว่าน้องไม่ได้เล่นเม็ดนะ
ก็ไม่เกี่ยวกัน
ขายเม็ดเท่าไหร่ เอาต่อไปตรงน้อง
ไม่รู้
ขาย
ขายเท่าไหร่
ผิวนี่เทียบผิวนี่ นี่
พี่ดาวอยู่ไหนเลย
เชื่ออะไรเราเชื่ออะไร เชื่ออะไรเรา
ชื่อสุนารีค่ะ
เชื่อเล่นเชื่ออะไร
ชื่อน้องค่ะ
ขายเม็ดเท่าไหร่ขายเป็นปลือ เอาต่อไปตรงแล้วต่อไปตรงตอนนี้ต้องตอบแล้ว
ก็คือเจ้างานนั้นแบบว่าเขา
ให้เราขายเม็ดเท่าไหร่
เขาให้ปล่อยเป็นแถว
แถวเท่าไหร่
แถว200
แถว200
เมื่อกี้เด็กขับรถเครื่องออกไปใกล้
เป็นหลานเป็นคนน้องเขามาให้ช่วยทำรถให้อะค่ะ
เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องยานี่นะเขาแต่เขาเป็นผู้เสพ
ค่ะเขาให้แค่เสพค่ะ
อ่ะดาวเอาออกมาหมด
ไม่มีค่ะพี่
ที่แอบอยู่ที่ไหน
ไม่มีเลยค่ะ
ที่เอาไปแอบตรงไหนเมื่อกี้
ไม่มีค่ะไม่ได้แอบค่ะ
เมื่อกี้วิ่งขึ้นข้างบน
ไม่ขึ้นก็แค่ขึ้นไปแค่ตรงนี้เองค่ะไม่
เอาให้ดีเอาให้ดี เอาที่เหลือออกมา
มีแว่นแท้ไม่แท้เอา
นะเอาออกมา
พี่ดาวเร็วเอา
เอาออกมาเอามาหมด
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
มีแต่ตังค์
ฮะ
มีแต่ตังค์แค่นั้น
อันนี้เงินอยู่ในนี้นะ
เอาออกมาหมด
เงินกี่บาท
เอาออกมาที่แอบอยู่เอาออกมาให้หมด
ไม่มี
เอาออกมา
จริงๆค่ะ
ดาว
ให้พี่คนดาวก็ได้ค่ะ
ของพี่แล้วพี่ดาวขายถุงเท่าไหร่
อะไรคะ
ขายถุงเท่าไหร่
แล้ว
นี่เงินนะ
ตังค์เมื่อกี้
ถุงเท่าไหร่ไม่ขายถุงเท่าไหร่
เมื่อกี้ตังค์
อยู่นี่พี่
โอเค
อยู่นี่
เอาไม่เบือไม่เบือ
เราขายถุงเท่าไหร่ครับพี่ดาวขายถุงเท่าไหร่
อ่ะ
ถุงละ 100ค่ะ
ถุงละ100แล้วพี่ดาวเสพยาด้วยไหม เสพยาอะไร
เจ็บยาไอซ์
เสพยาไอ
เอานอกจากตรงนี้เหลือตรงไหนอีก
อะไรป้าเหมือนกันนะไอ้นี่อะไรจะกี้ออก
มาในเนี่ยแค่ออกเลย
มานี่น้องเขามาซ่อมรถ
น้องเขามาซ่อมรถให้ค่ะ
มานี่
มานี่ก่อนมา
เออ
เซฟไหม โอเค
เดี๋ยวบอยก่อนเลยกันนะ
ก็เร็ว
เหมือนกัน
ก็ไม่คือ
ชื่ออะไรน้อง
ชื่อน้องน้อง
เราชื่ออะไร ชื่อน้องชื่อจริงชื่ออะไรนี่
สุนารีค่ะ
อายุกี่ปีได้เรา
เซฟซีค่ะ
เซเคยถูกจับไหมน้อง เคยถูกจับไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
แบบตุ้งเบง
นี่
เดี๋ยว
ยาที่พบในป่าเรานี่ป่าเราไหมนี่น้อง
ป้าน้องค่ะ
ป่าเราใช่ไหม
ตุ้งเบง
นี่ยาเท่าไรต้องมัดเท่าไรนี่ยาที่พบในป่าเรานี่เท่าไรน้อง
หรือขึ้นคนนั้นเลยก็ไม่ได้อันไปว่าเขาฟากไว้นะไม่รู้ว่า
ควักถึงควักเลยเราขายเม็ดเท่าไรแถวเท่าไรเราขายเม็ดเท่าไร
ไม่ได้ ไม่ทราบพี่ฟังก่อนค่ะคือว่าเขา ถ้าหลวงฟากไว้แกว่าถ้าว่าพี่ดามดก็คือว่าแกไม่ต้องมาแต่ว่า
นั่นแหละพี่ถามว่าเราขายแถวเท่าไรต่อไปตรงคำถามน้อง
200ค่ะ
ไอ้ชวนที่เขาบอกว่ากันคือเรารับเขามาเลยเรารับมาขายอันปะนันเบอร์
นะ
ใช่ไหมน้อง
แบบว่าเหมือนว่าเบียร์อะไรน้องไม่เกี่ยวข้องเขาโอนกันเองไม่รู้
แถวเท่าไร
200
แถวท้องรอย
ค่ะ
ถึงอยากไอ้อะ
ไม่มี
ไม่อันนี้น้องมาเซฟ
เข้า
เอา
หรอก
ห้องน้ำได้เลยค่ะ
ไว้เซฟ
อันนี้ค่ะ
อ๋ออยากไอ้ไว้เซฟใช่ไหม
เอามีของอยู่
ค่ะ
อ๋อขายแต่เม็ดอย่างเดียวเราขายแต่เม็ดอย่าง
ไหมเอามาพี่ดาว อย่า
ไม่มีจริงๆ
เดียว
ต้องไง
ค่ะแต่ป
ขายเม็ดอย่างเดียว
วดฉี่อะค่ะไม่เข้าก็ได้
เขาควักน้องไม่ได้ขายนะ
ถึง
ค่ะ
ควักอันนี้พี่เดี๋ยวทักก่อนอันนี้พี่พบเทเราไหม
ค่ะอยู่ฟ้ากมาที่น้องค่ะ
พบเทเราอยู่ที่ปลาเรา
ค่ะแต่
เนาะ ไม่เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวเลยเอาอยู่ด้วย นะ
ไม่รู้
เขาไอ
ค่ะ
กี่ถุงเราไปเขาไอไหม สาม เส
คือมัน
เราขายไปแล้วถูกไหม
ไม่ใช่ปะที่เขาเอามา
เอาฟังคือเราขายไปบางแล้วถูกไหม
มาที่ตอนนั้นไม่ได้ขายเลย
ตอนนั้นไม่ใช่ตอนนี้ไม่ที่เราขายไปบางแล้วถูกไหม
ได้ 04ตัว
ต่อไปตรงคำถามนี้
ตอนนี้อะค่ะไม่เลยค่ะ
ครับ ไม่ได้ขายเลย
ค่ะก็คือว่าฝากไว้ให้พี่ดาวคนเดียวเขาจ่ายฝากไว้ให้พี่ดาว
ฮะ คือเขาไว้เราเก็บไว้
ค่ะ
เราขายแถว200
ค่ะแกว่าไอ้ขายพี่ดาวแค่200บอกแกไม่ต้องมาลาวแกว่า
อ่า
ไม่มีโทร
แล้วเสียต้องโยนไปเท
10 30
ซึ่งน้องก็ไม่เคยหลักฝาก
ดาววะ
40
เลยไม่
เอานี่แต่ทำไมต้องโยนไปเทดาวล่ะ
ก็คือว่าเขารับงานจากซาโรด ค่ะ
เราเสียเรานิดซาโรดนี่เลย
ค่ะ
เรานิดกับซาโรดเลย
คือรู้จักหน้าคือน้องไปเซฟยังไงน้องไปซื้อเซฟ
พอถ้าเกิดว่าเขาวันปั๊บเขาก็ต้องให้ดาวด้วยไวแต่นี่ผมก็ไวแต่
40
แต่ว่าก็ไม่ได้รู้จักจากเพื่อนอีกที่ประมาณนั้นเลย
เราแสดงเขาไว้ใจเราไว้
49 49 เมตร
เราเป็นคนถือของเอง ถามว่าเท่าไหร่เนาะ
49
49 เมตรตรงที่เดี๋ยวเราขายไปจะถอยอะพี่
ไม่ได้ขายเลยค่ะ
ตั้งแต่มาขึ้นในวันนี้ไม่ได้ขายที่เก็บไว้อยู่เลยรอไปถึงอะรอถ้าเมื่อไรเดี๋ยวว่า
ค่ะ เก็บไว้ ก็คือว่าถ้าของพี่เขามัดก็คือแกว่าให้เอาจากเราอะไร
เอาจากเรา โอเค แถว200
ค่ะ
โอเคครับ วันนี้เราต้องจับได้นะ ต้องจับได้นะน้องนะ ทำไรได้นานแล้วน้องเหรอ
ที่เราได้เราได้กาใกล้ให้มันเลย
ทำไรได้นานแล้ว เดี๋ยวลุก สรุป ดูดิ มีอะไรบ้างเรา
ไม่ครับ
มีอะไรบ้าง
ไม่ครับ
มีอะไรบ้างเอาไว้ดิเอาไว้ดิจอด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 
ไม่ครับ ที่ครับ
จอดเลยจอดเลย
ถึง
โอ้รถ
โอ้รถเซ็ต
มันทำ
อยู่สายมือมันก็เกือบสุดสุดนัวค่ะ
มันใครเดินอยู่
ไม่ใช่
โอ้เกือบสุดไปเลยอ่ะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างในตัวมีอะไรบ้าง
ไม่อะไรครับ
ในบ้านมีอะไรบ้าง
ทำไมครับ
เอาไว้ดี
เอามันลงจากรถ
ครับ
ให้เขาต่ออะไร
ไม่ครับ
พี่ให้เขาไปต่ออะไรเอายกขึ้นลงจากรถ
ให้ก็อยู่ครับ
ลงจากรถก่อน
เดี๋ยวครับเบิกกระจับผมไว้อยู่
เอานี่ลงมาจะลงมาจับก็ชับ
จับหลงย้ายกับล้วนก็เลยเอาเปิดเสื้อก่อนเลย ใจเย็นๆ
ไม่เลยครับ
มีลูกเกบ้านอยู่ไหน ลูกเกบ้านอยู่ไหน
อยู่เดี๋ยวผู้หญิงครับ
ตอนเดียวปีตัดนะ
ครับ
เมียได้มั้งในบ้าน
ไม่มีครับ
เดี๋ยวต่ออะไรเอาไว้ดีเอาไว้ดี
เอาไว้เนี่ยเอาไว้เนี่ย
รวดเอาไว้ดีน้องเอา
มีเอา
มีนะซึ่งอย่างอื่นมีไหม
ไม่เนี่ยกุญแจ
เออ
เดี๋ยวมีของเหลืออยู่เท่าไรเหลือเท่าไร
ไม่มีครับ
กี่ถุง
ไม่มีครับ
เหลือกี่ถุงอันนี้เอาปีถามตอบไอ้จงคำถามก่อน อันนี้ฟัง
ผมมันไม่มีใครหรอกในบ้าน
อันนี้
เดี๋ยวนี้อย่างนี้ครับ
เอาอันนี้ตอบอันนี้อันนี้อันนี้
ครับ
อันนี้ตอบคำถามก่อน
ครับ
ล่าสุดเราให้เขาไปเท่าไหร่
ให้ใครครับ
อะไรพี่ถามเราเอาไว้ไปเท่าไหร่
เอาตัวให้ดาวไปต่อเลย
ฮะ
ตัวให้ดาวไปต่อเลย
ไม่ต้องเล่นลิ้นแหละ
ไม่ต้องเล่นลิ้น
ไปเซ็ตนึงครับ
เออ
ครับ
ถึงในบ้านยังต่อเลย
ถึงแมทเท่าไหร่
เมียนาดิบครับ
แมท50
ครับ
บอกก่อนเลย
ไม่แน่ใจ
มีเท่าไหร่อยู่ตรงไหน
ไม่
เอาให้ชัดเอาให้ชัดไม่ต้องนั้นแล้ว
ไม่เท่าไรยังคือเท่าไรล่ะ
ผมไม่แน่ใจกัน
ประมาณ
จำดิบมาไม่รู้
โอเคไปอยู่ตรงไหน
30 ปี
ตอนนี้กี่ครับ
30 จี
อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหน
เอาไว้จัด
อยู่ตรงไหนครับ
เอานาง
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหนน้อง
เอานางนางนาง
มีปืนไหม
เดี๋ยวไม่มีครับเดี๋ยวผม
เอานางก่อนเอานางเอามีเท่าไหร่น้องเอาไว้ชัด มีเท่าไหร่น้อง
ไม่ประมาณ
มันไม่หน่องเอาไว้ไอดีนะ
ครับผม
นี่ใช่ไหม
คือในตรงไหนก็คือมันเรา เกี่ยวข้องโดยตรงเรากับนุ่งเข้าใจยัง
ตั้งตีปืนเลยเนาะ
เข้าใจไหม
ไหนอันตัวตุ้งเดี๋ยวเราไหนอย่างไรเลยน้อง
นั่นไอดีนะ
เอาไว้ชัดเอาไว้ชัดรถ
ดีแรงดีอยู่พี่นะเราต้องให้ความร่วมมือแหละน้องเข้าใจไหมมาถึงตรงนี้นะ
ครับ
ทุกคนมันยากอีแรงดีบุญดีพี่เดี๋ยวต้องให้ความร่วมมือกันซึ่งดีดีน้ำตรงไหนเลยที่อยู่แม่นนะ
ยงไหนเลยเอาไว้ชัดเอาไว้ชัด
ยาทุงอยู่ไหน
หาดู
ตรงนี้
ไม่ต้องฮอกแล้ว
คนไม่บอกพี่ซึ่งเราไม่บอกใช่ไหม
ผม ผมมาก่อนอยู่ไหนครับ
เราเหมือนเรารู้อยู่ นะ
ชัดเจนเอาไว้ชัดเอาไว้ชัดไม่งั้นเอาในบอกกับพี่จุกนี่บอกเอาม้วนนี่เอารถยาว
นี่เอาไว้
ไม่ใหญ่ครับ
เจาะกันเนี่ย
ไม่ใหญ่ครับ
ใส่ไหน
มันต้องมีแหละนี่คือมันต้องใช้ประโยชน์ใช่ไหมน้อง
ใส่ยายบ
แค่เล่นกับตัวเล็ก
เออในเรื่อง
ไม่
ตำรวจ
ไอเรื่องจริงกันแหละ
คือเราที่เยาวยาใช้ในนี่
ถูกไหมน้องเอาไว้ชัดนี่มองหันมาบอกพี่
มันครับ
เอาไว้ชัดน้องไม่ต้องเลี้ยงไว้ที่สุกยาที่กี่นี่กี่เซตนี่
ไม่ครับ
คนในระยะตึง
เอารถยาว
นี่เอาไว้
ไม่ใหญ่ครับ
เจาะกันเนี่ย
ไม่ใหญ่ครับ
ใส่เลย
มันต้องมี
ไม่
ตำรวจที่เขาว่าคือเราที่เจ้ายาใช้ในนี่
ตรงไหนน้องเอาไอ้ชัดนี่บอกหันมาบอกพี่
มันครับ
เอาไอ้ชัดน้องไม่ต้องเลี้ยงไว้ที่ทุกยาที่
60ครับ
เม็ดเท่าไรเม็ดเอาน้องมาเท่าไร
ชัดเจนนะ
เม็ดเอามาเท่าไร
7 ถุงครับ
7 ถุง
เที่ยวเหรอ
ลูกค้าเราพี่จับแล้วนะโอเคไหมน้องโอเคเอาไว้ชัดนะอย่าออกนะ
ครับ
โอเค
มีเอาไปใช้ยา
ก็จะมาตู้เย็นครับ
ไม่
เดี๋ยวพี่
นี่ให้กินเดี๋ยวน้องเดี๋ยวอายุนั่น
อ่ะนอกจากน้ำนี่แหละน้ำแข็งนี่ยาทุ่งนั้น เอาตรงไหนเลยเอาให้ชัดเลยไม่ต้องนั่นแหละไม่ต้องเล่นลิ้นแหละไม่ต้องออกแหละตอนนี้
ครับไม่ออกดีครับ
อย่าออกรถรอนะ
ครับ
ไอ้น้องพี่จับแล้ว
ครับ
ไอ้ดาวพี่จับแล้ว
ครับ
โอเคไหมน้อง
ครับ
นะหนูอยู่บนรถหนู นะ
เนี่ยเลยตรง มันอยู่อัน